สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี ตอนนี้พี่ก็เลิกงานแล้วนะคะ ก็ออกจากที่ทำงานแล้วก็จะกลับบ้าน เลิกสี่โมงนะคะ ทุกคนวันนี้ก็ดูบรรยากาศเอาค่ะ เอฟ ซี สี่โมงเย็นเท่านั้นนะคะ และก็มืดตื้อๆแล้วที่เดนมาร์กนะคะ นี่คือความแปลกของประเทศเขาแล้วก็พระอาทิตย์เนาะ พระอาทิตย์มันก็คล้ายๆกันกับบ้านเรานั่นแหละ แต่ <laughs> ทำไมมันถึงได้มืดนะทุกคน และตอนเช้าก็เจ็ดโมงครึ่งแล้วนะ เมื่อเช้านี้พี่กลับออกจากบ้านนะ ก็ยังมืดตื้อๆอีกเนาะทุกคน พี่ก็เลยว่าไม่รู้ว่าพี่ได้ถ่ายคลิปมืดไอ้ลง YouTube หรือยังนะ และให้ทุกคนได้เห็นหรือยังพี่ก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> สงสัยจะ <laughs> ทำงานเกี่ยวกับไอ้ <laughs> คนผู้สูงอายุก็จะความจำก็จะเริ่มมานั่นแล้วเนาะอายุป่านนี้แล้วนะคะ เอฟ ซี นี่พี่ก็จะให้ดูความแปลกเนาะว่าเมืองไทยเราก็ตะวันขึ้น ตะวันตกนี่ก็จะเวลาก็จะไม่สายขนาดนี้เนาะทุกคน อันนี้สี่โมงแล้วตะวันก็ไม่มีนะทุกคน ตะวันตกตั้งแต่บ่ายสองโมงแล้วมั้งเพราะว่าหน้านี้ก็อย่าไปคิดเลยค่ะ จะไม่ได้เห็นตะวันหรอกค่ะทุกคน เพราะว่าจะมืดเร็วนะ แล้วก็ตะวันก็จะตกดินเร็ว และส่วนมากเราก็จะไม่เห็นตะวันเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันจะเป็นหมอก เอยเป็นไอ้อะไรนะ ที่เขาไอ้เป็นเหมือนกับเมฆเนาะ เมฆของความหนาวนะคะ เอฟ ซี ก็จะปกคลุมไปทั่วทำให้เราไม่ได้เห็นตะวันได้นะ ทุกคน ก็นี่แหละพี่ก็จะทำคลิปขึ้นมาให้ทุกคนได้รู้ว่ามันเป็นในนี่ มันมันเป็นประเทศอะไรที่แปลกมากที่ว่าแค่สี่โมงก็มืดตื้อๆแล้วนะ เอฟ ซี นี่ต้องใช้ไฟรถเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นก็มองไม่เห็นทาง ยิ่งสายตาไม่ดีเหมือนพี่นะคะ เอฟ ซี ก็จะมองไม่เห็นทางสักเท่าไหร่นะแล้วพี่ไม่ใส่แว่นเนาะใส่แว่นแล้วมันทำให้ขอบตาพี่นี่มันมันแพ้ไอ้พลาสติกนะคะ เอฟ ซี ก็ตอนนี้ก็จะเข้าหมู่บ้านพี่แล้วเนาะก็โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็อยากจะไอถ่ายคลิปและบอกว่ามันประเทศเดนมาร์กนี่ช่วงนี้นะคะ ก็จะมืดช้าเอ้ยสว่างช้าและก็มืดเร็วนะคะ สว่างก็เจ็ดโมงแปดโมงนะแปดโมงก็แปดโมงถึงเก้าโมงถึงจะสว่างนะคะ เอฟ ซี นะแล้วก็ตอนเช้าเอ้ยตอนเย็นก็เนี่ยสามโมงครึ่งถึงสี่โมงนี่ก็มืดตื้อๆแล้วค่ะทุกคนนะ ก็ขับรถก็สายตาไม่ดีก็ต้องระวังอย่างนี้แหละค่ะ เอฟ ซี โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เอฟ ซี ถ้าไม่มีคลิปส่ง YouTube ก็ให้ เอฟ ซี ช่วยเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้ Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคนเพราะช่วงนี้ก็หนาวเนาะออกไปไหนก็ไม่ได้นะคะ ทุกคนจะถ่ายคลิปที่ไหนก็ไม่ได้มันหนาว ก็เลยอยู่แต่ในบ้านและจะถ่ายแต่ชีวิตของเจ้าของในบ้านก็ไม่ได้เนาะ เอฟ ซี มันก็น่าเบื่อเนาะใครเขาจะมาดูชีวิต ไม่มีอะไรจะถ่ายแล้วหรือต้องมารายงานชีวิตของตัวเองให้กับ เอ้ยคนทั่วโลกดูนี่มันก็ไม่น่าดูนะ เอฟ ซี โอเคค่ะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะ เอฟ ซี บาย.